S biner หรือ S biner นะครับ จาก Nite Ize หรือ Night Easy นะครับ Night and Easy เนาะ เจ้ายี่ห้อนี้จริงๆ คือเป็นแบรนด์ที่ ต้องบอกว่าทำ gadget ออกมาเยอะมากนะครับ ทั้งที่พันเก็บสายหูฟังนะครับ power bank หรือว่าจะเป็นพวก S biner ที่จัดการพวงกุญแจอะไรพวกนี้เยอะมาก แล้วก็ที่ที่ผมเห็นขายอยู่นะจะเป็น gift shop หรือว่า duty free ของสนามบินดอนเมืองนะครับ เคยไปคือมีโคตรเยอะเลยหลายแบบเลย อันนี้เป็นของที่ผู้ชมนะครับ มิสเตอร์ S ส่งมาให้ยืมรีวิวเขาซื้อมาใช้นะครับ เป็น S biner หรือ S biner นะครับ Dual Carabiner ก็คือ มีห่วงให้ใช้งานสองฝั่งนะครับ แล้วก็จริงๆ คือมันสามารถจะใช้งานไม่ใช่แค่ห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านเท่านั้น มันอาจจะห้อยไฟฉายนะครับ หรือจะห้อยอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะห้อยนะครับ เล็กๆ ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ ไม่ค่อยแพงเนาะ บางคนบอกโอ้ยเก้าสิบ บาทเลย แพงจังนะครับ ก็อยู่ที่ว่าความพอใจอยู่ที่คุณภาพชีวิต บางคนก็ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้แค่ห่วงเหล็กทนกว่า แต่ตัวนี้คือข้อดีของมันคือน้ำหนักเบานะครับ แล้วมันก็สามารถจะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ตัวนี้เป็น number two คือเป็นไซส์ขนาดสองนะครับ เป็นทำด้วยพลาสติก ซึ่ง เอ่อ S-Biner ของยี่ห้อนี้เขาจะมีเป็นอลูมิเนียม เป็นสแตนเลสอะไรก็มีนะ ตัวนี้จะเป็น พลาสติกนะครับ จะบอกเป็นพลาสติก น่าจะเป็นพวก glass fill nylon อะไรพวกนี้นะครับ Dual Carabiner ตรงนี้ก็จะเป็น บอกไว้ว่าเป็น Double Plastic นะครับ ก็เป็นภาษาอิตาเลียน ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะครับผม Nite Ize มีรุ่นที่เป็นเรืองแสงด้วยนะ นี่นะ แอปพลิเคชันการใช้งานก็ใช้คล้องกับกระเป๋าและกุญแจบ้านนะครับ nite ize dot com ตัวอุปกรณ์ก็จะมาในลักษณะแบบเป็น ตัว S แบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมต้องแกะออกมาก่อนมัน มันเกี่ยวติดนะครับ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลอยู่ประมาณหนึ่ง ชึบนะครับ แกะออกเลยแล้วกัน น้ำหนักเบามากเลยนะครับ เบากว่าอลูมิเนียมและสแตนเลสแน่นอน เพราะอันนี้เป็นพลาสติก สี่ กรัม โคตรเบาเลยนะครับ แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าใครมีกุญแจบ้านกุญแจรถนะครับ ก็สามารถจะเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ คล้องเข้าไปนะครับ ฝั่งที่เป็นกุญแจพวงกุญแจหรือว่าห่วงนะครับ คีริงอะไรพวกนี้เกี่ยวไปได้เลยนะครับ โดยลักษณะของตัว S-Biner นี้ถ้าเราสังเกตดูด้านบนจะมี สันขึ้นมาตรงขอบตรงนี้ครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว ห่วงตรงนี้นะครับ แล้วทรงโค้งกลมเนี่ยมันก็จะกระจายแรงกดหรือว่าแรงบิดได้เยอะค่อนข้างเยอะ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีนะครับ ก็เป็นลวดโลหะสีดำแบบนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเบอร์ number two เนี่ยมันมีสีอื่นไหมนะครับ แต่เดาว่าน่าจะมีสีชมพูสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สปริงตรงนี้ก็จะช่วยดันให้ตัว ช่องนี้ปิดสนิทนะครับ ทำให้กุญแจหรือว่าอะไรที่เราเกี่ยวเข้าไปเนี่ยโอกาสจะหลุดมาก็น้อยลง ตรงนี้จะมีชื่อ Product ครับ Nite Ize S biner หรือ S biner นะครับ สองฝั่งเลย ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะ ผมคงต้องบอกว่า เราไม่คาดคิดหรอกครับว่าเจ้าตัวนี้จะมีประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเกี่ยวติดอะไรที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องการความ แน่นอนนะครับว่ามันจะไม่หลุดหายแน่ๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกแบบมาให้สามารถจะเกี่ยวได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองผมเคยเจอสถานการณ์ที่จะต้องใช้อะไรลักษณะนี้อยู่บ่อยเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเข้าห้องน้ำ แล้วในห้องน้ำไม่มีราวแขวนแขวนผ้า นะครับ กางเกงผมมีหูเข็มขัดนะครับ ผมก็เอาเจ้า S-Biner นะเกี่ยวกับหูเข็มขัดจึ๊กนะครับ ลองนึกภาพด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีซอก มีหลืบ มีกลอนประตู มีอะไรก็ได้ที่เกี่ยวได้นะ ก็เอาไปเกี่ยวแล้วแขวนกางเกง คราวนี้กางเกงเราก็จะไม่หล่นลงบนพื้นละ ขับถ่ายใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องกลัวกางเกงจะหล่น ไม่ต้องกอดกางเกงไว้ ไม่ต้องกลัวโดนพื้นโดนอะไรสกปรก ช่วยชีวิตมากๆนะ นอกจาก S-Biner นี้ก็จะมี D-ring นะครับ หรือว่า Carabiner แบบที่เป็นพลาสติกที่ ห้อยติดไปบางทีห้อยถุงมือนะ เพราะว่าผมออยู่ในสวนอย่างเงี้ย ต้องมีถุงมือ work glove อะไรพวกนี้แล้วมันจะมีที่เกี่ยวนะ ผมก็ใช้เสร็จแล้วนะครับ ถอดถุงมือก็เอาถุงมือมาเกี่ยวห้อยกับ S-Biner นี้นะครับ เพื่อ อพัก นะครับ แล้วก็ไม่ให้มันหายนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูแบบนี้ โอเค ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมมีถุงมือที่อันนี้มันยังไม่ได้แกะใช้เนาะ สมมุติว่าผมแกะใช้ถุงมือแล้วนะครับ แล้วถุงมือผมเลอะโคลน สกปรกเปื้อนนะครับ จะทิ้งไว้ในรถก็เวลาจะใช้ก็ต้องเดินไปหยิบนะครับ หรือว่าบางทีคือจะถอดถุงมือเพื่อทำอะไร ทานข้าวทานอะไร แล้วก็ถุงมืออยากจะให้อยู่ที่ตัวตลอดเวลา เวลาเดินไปไหนอะไร จะได้ไม่ลืมนะครับ ผมก็ถอดถุงมือไว้นะครับ แต่ใส่ไว้ในกระเป๋า บางทีตัวถุงมือมันเปียกมันเปื้อน มันก็ทำให้เสื้อผ้าเปื้อนด้วย แล้วก็บางทีก็หล่นหายอีก รวมถึงบางทีมันก็ไม่แห้งนะครับ ผมอยากให้มันแห้ง ผมจะห้อยไว้ที่ตัว ผมก็เอา S-Biner นะเกี่ยวกับ ถุงมือบางรุ่นมันจะมีนะครับที่เกี่ยวตรงเนี้ยไว้ตากอะไรเงี้ยนะเกี่ยวเอาไว้แล้วเอาด้านเนี้ยมาเกี่ยวกับกางเกงหรือหูเข็มขัดนะครับ มันก็จะห้อยอยู่ที่เอวผมนะครับตลอดเวลา เวลาจะหยิบใช้ก็แค่ปลดจาก S-Biner นะครับ แล้วตัว S-Biner เองก็ยังคงอยู่ที่ตัวผม นะครับ ยกตัวอย่างนะ อันนี้คือถ้าเป็นกุญแจก็จะไม่หล่นหาย เพราะว่ามันล่ามติดอยู่ บางคนก็ใช้ตัวตะขอเกี่ยวหรืออะไรแบบเนี้ย S-Biner นี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สามารถจะนำมาใช้นะครับ ปรับใช้ประยุกต์ใช้กับกิจวัตรประจำวันนะครับ บางคนก็ห้อยพระห้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเหน็บเสื้อเหน็บอะไรมันไม่หล่นอยู่แล้วเพราะมันล็อกนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ less is more คือดูน้อยแต่ว่าใช้งานได้เยอะมาก หรือว่าจะเกี่ยวกระเป๋า ห้อยไว้นะครับ เป็นกล่องแว่นนะครับ ซองใส่แว่นห้อยไว้แบบเนี้ยข้างเป้ข้างอะไร จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์จะเป็นยาหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ต้องการจะห้อย ซึ่งมันปลดได้ง่ายนะครับ แต่ก็แน่นหนา แล้วก็มีความคงทนแข็งแรง น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่าง S-Biner นะครับตะขอหรือว่าห่วงเกี่ยว จะเรียกว่าเป็นห่วงพวงกุญแจก็ได้นะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานปรับใช้ในชีวิตในเมืองนะครับ ชีวิต outdoor ได้สบายๆเลยนะครับ ก็ ไม่แพง เก้าสิบ บาทเอง บางคนบอกแพงจังเลย มันมีแบบที่มันเป็นห่วงใหญ่แล้วมันมีห่วงเล็กๆๆห้อยมาเยอะๆด้วยนะ มีหลายแบบน่ามากนะครับ Nite Ize เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วไปซื้อกันเองถ้าต้องการ หรือว่าจะไปหาตามช้อปปิ้งออนไลน์ที่อื่นก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ทำ gadget ประมาณนี้ออกมาเยอะแล้วก็น่าสนใจมากด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณเจ้าของคลิป อ่า ไม่ใช่คลิปสิ เจ้าของเจ้าตัว carabiner นะ ผมจะมันเหมือนคลิปอะเนาะ คลิปหนีบอะเนาะ ก็เนี่ยมีหลายอย่างนะครับ gadget หลายอย่างก็ไปดูกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.